นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่เรียกว่าเป็นโครงการ worry free เลยใครที่ซื้อไปเนี่ยสบายใจหายห่วงมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการออกแบบบ้านฟังก์ชันต่างๆนะครับคุณภาพวัสดุหลังคา เอส ซี จี เป็นบ้าน Precast ด้วยซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราคาที่ดีโปรโมชั่นที่เจ๋งมากเลยแล้วก็เรื่องทำเลด้วยครับเดี๋ยวพาไปดูโครงการหมู่บ้านนี้กันครับ ตัวโครงการ The Garden Villa North Park โคกสูงเนี่ยครับเป็นโครงการที่ติดกับถนนสุรนารายณ์เลยนะที่เขามาตั้งโครงการตรงนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรมันใกล้กับทางเส้นวงแหวนนะครับซึ่งไปออกทาง เอ็ม หก ได้เลยซึ่งไม่มีไม่มีไฟแดงตรงไปอย่างเดียวขึ้น เอ็ม หก มอเตอร์เวย์ไปกรุงเทพได้เลยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ใกล้กับตลาดด้วยตลาดโคกสูงห่างจากเนี่ยประมาณไม่ถึงกิโลอ่ะเดินทางประมาณสักสองนาทีก็ถึงแล้วแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่เนี่ยเนี่ยเป็นเอ่อเป็นข้าราชการด้วยพนักงานเงินเดือนด้วยนะครับก็จะมีครูโรงเรียนบุญเหลือก็มีอยู่ขนส่งจอหอก็มีนะครับขนส่งจอหอเดินทางมาที่เนี่ยสี่กิโลเดินทางประมาณห้านาทีก็ถึงนะครับแล้วก็จะเป็นพวกพยาบาลเป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลต่างๆละแวกด้านนี้เนี่ยมาซื้อที่นี่เยอะด้วยเหมือนกันนะครับตัวโครงการ The Garden Villa North Park นะครับพื้นที่ทั้งหมดอ่ะสี่สิบห้าไร่นะครับมีด้วยกันสองร้อยหกยูนิตขายไปแล้วเกินครึ่งจุดเด่นของโครงการนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับซึ่งความปลอดภัยโครงการนี้นี่หายห่วงนะครับเวลารถเข้าออกเนี่ยใช้ระบบคีย์การ์ดนะครับแล้วก็มีรปภเนี่ยคอยดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยคือแบบบ้านที่นี่เขาเยอะมากเลยนะสองร้อยหกยูนิตเนี่ยมีด้วยกันถึงห้าแบบเลยนะครับมีตั้งแต่บ้านชั้นเดียวบ้านสองชั้นบ้านสองชั้นขนาดกลางบ้านสองชั้นขนาดใหญ่อย่างเนี้ยใหญ่มากนะครับแบบบ้าน จี ซี ดับเบิลยู นะครับสองร้อยสี่สิบตารางเมตรเนี่ยจอดรถได้สองคันแล้วก็ ราคารวมส่วนลดจะอยู่ที่สี่ล้านปลายๆเท่านั้นเองคุ้มมากส่วนบ้านที่เราจะมาขายวันนี้นะครับเป็นบ้านสองชั้นที่ราคาคุ้มสุดๆนะครับรวมส่วนลดอะบ้านสองชั้นนะไม่ถึงสามล้านครับคือถนนในโครงการที่เนี่ยเขากว้างมากเลยนะจอดรถแบบสองฝั่งก็ยังแบบไม่ติดอ่ะเออแล้วบ้านชั้นเดียวที่เนี่ยเขาขายดีมากบ้านสองชั้นขนาดใหญ่ก็เยอะนะเดี๋ยวพาไปดูบ้านที่เราจะขายวันนี้กันผมชอบสวนส่วนกลางที่นี่มากเลยนะผมมองว่าเป็นสวนส่วนกลางที่ขนาดใหญ่มากถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายชอบวิ่งออกกำลังกายชอบเดินออกกำลังกายเนี่ยคุณไม่ต้องไปหาสวนสาธารณะที่ไหนเลยนะที่นี่คือจบเลยนะผม นับคร่าวๆดูนะครับถ้าเกิดวนรอบเนี่ยผมว่ามีสามร้อยกว่าเมตรอ่ะเออเดินคือเดินเหนื่อยอ่ะเออแล้วมองว่ามันใหญ่มากนะครับก็จะมีที่ เครื่องเล่นเด็กแบบมาตรฐานเลยแบบนี้เลยเออแล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายผู้ใหญ่จะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับผมก็เลยมองว่าที่เนี่ยให้สวนส่วนกลางที่ดีมากดีมากๆ โครงการ The Garden Villa North Park โคกสูงนะครับเขาใช้หลังคา เอส ซี จี ของทั้งโครงการเลยนะครับรับประกันคุณภาพไม่รั่วไม่ซึมนะครับรับประกันไปเลยยาวๆสิบปีครับ นี่เป็นบ้านที่ผมมองว่าราคาคุ้มค่ามากเลยนะครับปกติถ้าเกิดเป็นบ้านสองชั้นเนี่ยก็ต้องประมาณสามล้านสี่ล้านแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดบ้านชั้นเดียวก็ได้ประมาณสักสองล้านปลายๆแต่นี่เป็นบ้านสองชั้นที่ ราคาหลังหักส่วนลดอะอยู่สองล้านปลายๆไม่ถึงสามล้านได้บ้านสองชั้นสามห้องนอนสองที่จอดรถแบบนี้เลยเหมาะกับใครล่ะทำไมไม่ไปซื้อบ้านชั้นเดียวใหญ่ๆนะครับคือบางคนเนี่ยเขาไม่ต้องการบ้านชั้นเดียวไงเขาต้องการความเป็นส่วนตัวอยากอยู่ข้างบนรู้สึกปลอดภัยกว่าได้ความเป็นส่วนตัวมากกว่านะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมันดูดีกว่าอยู่บ้านชั้นเดียวด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินมานะครับบ้านที่เนี่ยเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นที่ตารางวาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวานะครับแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรจอดรถได้สองคันแบบนี้เป็นบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับตัวรั้วเนี่ยที่ชอบนี่มันเป็นรั้วแบบแยกออกมาอย่างนี้ครับ เออ เดี๋ยวดีนะไม่ค่อยเห็นโครงการที่ไหนนะครับซึ่งที่จอดรถเนี่ยเขาจะมีมาให้แบบนี้หรือว่าคุณสามารถจะมาต่อเติมเป็นแบบนี้ก็ได้หลังนี้เขาขายไปแล้วเขาเติมที่จอดรถมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับภายในตัวบ้านเนี่ยเขาตกแต่งไว้ดีมากเลยนะด้านหน้าเขาจะมีสวนแบบนี้จัดสวนได้เล็กๆแบบนี้เลยนะครับเขาทำเป็นทางเดินล้อมรอบด้านนั้นเลยนะด้านนี้ก็ได้ด้านนู้นก็ได้อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเขามีห้องเก็บของด้วย นี่ปกติ บ้านแบบนี้เขาจะไม่ค่อยมีห้องเก็บของเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ที่นี่ห้องเก็บของผมว่าใหญ่พอสมควรเลยนี่เปิดเข้าไปนี่เป็นห้องเก็บของของเขานะครับส่วนโซนซักล้างเนี่ยเขาปูกระเบื้องไว้ให้หมดแล้วซึ่งเดี๋ยวจะพาไปเดินดูด้านหลังกันครับ พามาเดินดูในตัวบ้านกันนะครับที่นี่เนี่ยเขาออกแบบประตูหน้าต่างให้กว้างมากนะครับเขาจะใช้อลูมิเนียมสีขาวนะครับแล้วหน้าต่างแต่ละบานคือใหญ่มากช่องแสงคือเขาเยอะจริงนะครับอ่ะเข้ามาข้างใน โซน living room ละ living room นะครับเขาจะขยายพื้นที่ส่วนด้านนี้เนี่ยซึ่งปกติบ้านทั่วไปอ่ะเขาจะจบที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาวางโซฟาที่เป็นรูปตัว L มันจะไม่มีทางเดินแต่ที่นี่เนี่ยเขาทำช่องเข้าไปข้างในนะครับเพื่อให้วางทีวีแล้ววางโซฟาเป็นรูปตัว L แบบนี้แล้วเนี่ยครับเขาจำลองให้ดูแล้วจะมีช่องทางเดินเนี่ยอีกประมาณเมตรกว่าๆเลยนะครับซึ่งทางโครงการนะครับเขาจะออกแบบภายในให้ฝ้า โถงฝ้าเนี่ยสูงมากนะครับสองเมตรปลายๆเลยนะครับซึ่งเวลาใส่เฟอร์ไฟใส่ทุกอย่างแล้วมันจะทำให้ตัวตัวบ้านนะมันดูโล่งดูโปร่งประกอบกับหน้าต่างที่เขาออกแบบมาให้เนี่ยค่อนข้างสูงเลยดังนั้นเนี่ยพอคุณเห็นเป็นแบบนี้ช่องแสงมันจะเยอะมากนะครับมีพื้นที่ access เยอะมากนะครับอ่ะฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะแล้วก็โซนนี้เป็นโซนรับประทานอาหารนะครับเขาออกแบบมาให้ดูว่าขนาดใส่โต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่หกที่นั่งแล้วใส่ chandelier แล้วนะครับก็ยังมีพื้นที่ด้านข้างนี้ด้านข้างนี้อีกด้วยนะครับดังนั้นรองรับสมาชิกแบบหลายคนได้นะครับบ้านหลังนี้เหมาะกับบ้านที่มีครอบครัวแล้วมีลูกสักสองคนสามคนเนี่ยอยู่บ้านนี้เนี่ยสบายๆนะครับส่วนโซนครัวนะครับครัวนี้เขาออกแบบมาได้น่ารักนะปกติเนี่ยเห็นโครงการอื่นเขาจะทำครัวปิดแบบนี้เนาะซึ่งเวลาใช้จริงเนี่ยมันจะดูอึดอัดนิดนึงเขาก็เลยทำเป็นครัวเปิดให้ดูนะครับวางเคาน์เตอร์แบบนี้นะครับ built-in แบบนี้ผมว่าน่ารักสวยดีนะครับอ่ะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือพื้นที่โซนซักล้างนะครับอ่ะอยากให้มาเดินดูด้านนี้พื้นที่โซนซักล้างด้านหลังเนี่ยเขาจะปูกระเบื้องไว้ให้หมดแล้วนะครับคุณไม่ต้องไปปูอะไรเพิ่มเลยสามารถตากผ้าได้แบบสบายๆเลยนะครับเขาจัดส่วนด้วยเรียบร้อยนะครับที่ผมชอบอย่างนี้นะเวลาเดินขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นว่าโถงตัวทางเดินบันไดขึ้นชั้นสองเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็เวลาใส่ม่านเข้าไปมันดูดีแบบดูดีมากๆแล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาออกแบบมาได้ดีมากนะครับเวลาเปิดหน้าต่างไปถ้าเกิดบานใหญ่เนี่ยเราก็จะขี้เกียจเปิดนะครับเขาก็เลยใช้บานกระทุ้งบานเล็กเนี่ยสามบานเลยเวลาเปิดก็เปิดได้ง่ายนะครับเด็กเล็กก็สามารถ ช่วยพ่อแม่เปิดระบายอากาศได้ด้วยเหมือนกันอ่ะขึ้นไปดูห้องนอนข้างบนสามห้องกันครับทางด้านบนนะครับเขาจะมีด้วยกันสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูห้องนอนเล็กซึ่งเป็นห้องเด็กสองห้องก่อนแล้วก็พาไปดูห้องนอน master นะครับห้องนอนเล็กเนี่ยเขาออกแบบมาได้ดีนะอ่าเอาไว้ใครที่แบบแบบเพิ่งมีครอบครัวนะครับเพิ่งมีลูกเล็กนะครับก็สามารถเลี้ยงแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะ built-in ตู้เสื้อผ้าสีน้ำเงินได้แบบน่ารักมากเลยการที่แบบมีโถงห้องสูงแบบนี้เนี่ยเวลาบิวตู้เสื้อผ้าเนี่ยคุณจะได้พื้นที่ storage พื้นที่เก็บของเยอะขึ้นนะเยอะกว่าพวกที่แบบว่าบ้านสองชั้นแต่แต่ฝ้าต่ำๆแบบนี้มันเก็บของได้น้อยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งของแถมเขานี่แอร์ บ้านหลังนี้เขาแถมแอร์ให้ถึงสามเครื่องเลยนะครับก็คุณก็เลือกเอาว่าจะติดที่ไหนดีแต่ผมแนะนำติดห้องนอนสามห้องเนี่ยจะ work มากนะครับเนี่ย ใส่เตียงสักสี่ฟุตห้าฟุตเนี่ยผมว่าก็ยังหลวมๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูว่า อีกห้องหนึ่งอ่ะไซส์เท่ากันแต่ใส่เตียงใหญ่ห้าฟุตเนี่ยจะ มีพื้นที่ประมาณขนาดนี้ก็ยังมีพื้นที่เดินอยู่นะแล้วก็ ตัวทีวีคุณก็ติด wall mount แบบนี้ก็ได้นะครับนี่เขา built-in ตรงนี้ไว้น่ารักมากนะครับเป็นตู้เสื้อผ้าได้ด้วยเก็บของได้ด้วยเอาไว้เป็นโซฟานั่งเล่นแบบนี้ได้ด้วยแถมเตียงขนาดใหญ่เนี่ยห้องนี้อยู่ได้สองคนแบบสบายๆแล้วช่องแสงเขาเยอะนะครับมันจะมีพื้นที่แบบติดแอร์แบบนี้ด้วยนะครับทั้งข้างบนเนี่ยเขาจะมาอาบน้ำด้วยกันด้านนี้นะครับเป็นห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะครับที่นี่ใช้ของสุขภัณฑ์ของโมเกนทั้งหมดเลยนะครับออกแบบได้โทนดีมีฉากกั้นให้ด้วยนะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยนะครับอ่ะมาดูไฮไลท์ของบ้านหลังนี้กันไฮไลท์ก็คือห้องนอน master เนี่ยแหละห้องนอน master ก็คือขนาดเท่ากับห้องนอนเล็กสองห้องอะมารวมกันนะครับเป็นบ้านของเจ้าของเจ้าของเงินที่แท้จริงนะครับใส่เตียงหกฟุตแบบนี้แล้วติดหัวเตียงแบบนี้เฮ้ยน่ารักมาก นะครับแล้วก็ วางโซฟาแบบนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่เยอะๆแบบนี้นั่งเล่น TikTok ไปด้วยดูช่องโค้ชชายไปด้วยเนี่ยผมว่าก็เพลินดีนะเออไม่ต้องนั่งเล่นบนเตียงนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ปลายเตียงเหลือขนาดเนี้ยมีช่องแสงเยอะแบบนี้ผมว่าออกแบบมาได้ดีออกแบบมาได้ดีแล้วก็ที่เขา built-in ตู้เสื้อผ้าอยู่กันสองคนสบายๆนะครับของคุณก็อาจจะแค่นี้นะครับของเมียก็ที่เหลือทั้งหมดอันนี้โต๊ะเครื่องแป้งก็ออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับเออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับห้องนี้เนี่ยจะได้ระเบียงไว้ด้วยนะครับบาลคอนี่ก็ไม่ได้เล็กนะก็ใหญ่กว้างพอกว้างขวางพอสมควรเลยเดินออกไปรับลมตอนเช้าข้างนอกได้ด้วยครับ แล้วถ้าคุณเห็นม่านสวยๆแบบนี้นะครับคุณคิดว่าเท่าไหร่นะครับคือทั้งหลังถ้าเกิดทำแบบม่านสองชั้นแบบนี้นะนังม่านโป่งม่านทึบแบบนี้ทั้งหลังเนี่ยมี สามหมื่น สี่หมื่น ซึ่งโครงการมีโปรโมชั่นแถมม่านให้ทั้งหลังด้วยนะครับแถมเหล็กดัดให้ด้วยแถมมุ้งลวดให้ด้วยนะครับราคาที่คุ้มค่ามากครับและอีกอย่างหนึ่งแถมแอร์อย่าลืมแถมแอร์ให้อีกสามเครื่องด้วยครับ
อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าคอนกรีต precast อ่ะมันจะมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในตอนกลางคลิปนี้เลยนะครับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับคือผนัง precast เนี่ยตัวผนังเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้รับแรงของบ้านนะครับดังนั้นเนี่ย บ้าน precast เขาก็เลยจะไม่มีเสานะครับแล้วตัวผนังอ่ะมันก็เลยจะต้องแข็งแรงกว่าข้างในเขาจะมี ตัวเหล็กอยู่ด้วยนะดังนั้นก็จะแข็งแรงกว่าผนังมวลอิฐมวลเบานะครับแล้วก็พวกอิฐแดงก่ออยู่หลายเท่าตัวเลยนะครับแล้วข้อดีของการที่ว่าเขาหล่อมาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วจากโรงงานน่ะแล้วส่งเข้ามานะครับดังนั้นนะผิวมันจะเรียบมากนี่แบบนี้เลยนอกจากแข็งแรงแล้วแล้วผิวก็เรียบมากดังนั้นเนี่ยใครที่แบบชอบปูนเปลือยทาสีไปได้เลยอย่างเงี้ยมันก็จะเรียบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีมุมเสาแบบนี้ด้วยเวลาวางเฟอร์นิเจอร์ก็จะลงตัวซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างการวางเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องรอยร้าวนะครับบ้าน precast เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องรอยร้าวคือน้อยมากนะครับ เพราะว่าตัว strength ของตัวคอนกรีตอ่ะมันจะหนานะครับ ดังนั้นอ่ะมันจะเกิดรอยร้าวน้อยนะครับ แล้วก็การที่มันไม่มีมุมเสาแบบเนี้ยเนี่ยนะครับ มันก็เลยวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ลงตัว ถ้าเกิดว่าพูดให้เห็นภาพนะครับ ก็อยากจะให้มาดูที่มุมครัวนี่ ปกติครัวก็จะมีเสาแบบนี้นะครับ การจะ built-in วางเคาน์เตอร์แบบนี้เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มันก็จะต้องเป็นเฟอร์ลอยนะครับ หรือก็ต้องหาช่าง built-in ที่เก่งๆให้ให้จบตรงมุมได้ คุณไม่สามารถทำตู้แบบนี้เนี่ยแล้วให้มันแบบนี้ได้ คุณก็จะได้พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ และข้อดีอีกอย่างหนึงนะครับของการที่มันไม่มีเสาไม่มีคานนะครับ บางคนน่ะหัวนอนจะต้องไม่นอนใต้ขื่อใต้คานนะครับ บ้าน precast ไม่มีคานดังนั้น ใครที่ถือเรื่องฮวงจุ้ยห้ามนอนใต้คานเนี่ยบ้านหลังนี้ไม่มีคานเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่ผนังมันจะหนากว่าปกตินะครับซับเสียงได้ดีกว่าทนไฟได้ดีกว่าผนังปกติเนี่ยไม่ใช่แค่กันเสียงจากภายนอกเข้ามาในบ้านนะมันจะกันเสียงระหว่างห้องได้ด้วยนะครับ ได้มากกว่าบ้านที่ใช้คอนกรีตแบบปกติอิฐมวลเบาหรือว่าอิฐแดงเนี่ยถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ข้อดีของการที่มันกันเสียงได้เยอะเนี่ยเวลาคุณอยู่ในห้องอยากพักผ่อนเปิด Netflix ดูทีวีเปิด YouTube Music ไปอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่ต้องใช้เสียงที่เบาขนาดนั้นเพื่อจะฟังเพื่อว่ากวนจะไปรบกวนห้องด้านข้างดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้ feeling ในการดูหนังได้อรรถรสการฟังเพลงที่มากขึ้นครับพูดถึงเรื่องข้อดีของผนัง precast ไปแล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องข้อจำกัดละกัน อย่างแรกก็คือเรื่องการระบายอากาศของผนังตัวบ้านนะครับ แน่นอนว่า มันจะมีความหนาเยอะกว่าความหนาแน่นเยอะกว่าพวกอิฐมวลเบาหรือว่าอิฐแดงนะครับ ดังนั้นการระบายอากาศก็จะไม่เท่ากับสองวัสดุแบบนั้น อย่างที่สองก็คือเรื่องการต่อเติมและการทุบเพิ่มนะครับ เช่นเอ่อถ้าเกิดว่าถ้าเกิดต่อเติมแขวนอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะทุบผนังต่อครัวไปเลยทุบด้านข้างเพื่อต่อไปเป็นอีกห้องนึงเนี่ยอาจจะต้องปรึกษากับวิศวกรให้เขาดูแบบบ้านก่อนว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวผนังอ่ะมันเป็นตัวรับแรงของบ้านนะครับ ซึ่ง Precast เนี่ยมีหลายแบบนะครับ พวก Listed Company เขาสร้างทีพันหลัง สองพัน หลังเนี่ยเขาจะตั้งโรงงาน Precast เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งมันก็จะสามารถสเกลได้ได้ต้นทุนที่ถูกกว่านะครับ แต่ว่าบางบริษัทอย่างเช่นที่โครงการนี้เนี่ยเขาจะจ้างของ เอส ซี จี นะครับเขาแนะนำให้เอามืออาชีพมาทำดีกว่า ซึ่งข้อดีของการใช้ผนัง Precast ของ เอส ซี จี อย่างแรกเลยก็คือเรื่องการออกแบบนะครับได้ลงตัวกว่านะครับ เพราะว่าเขาทำมาหลายสิบปีแล้ว อย่างที่สองเรื่องมาตรฐานการผลิตนะครับเขามีเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่แบบได้มาตรฐานมากนะครับสามก็คือเรื่องการติดตั้งอย่างมืออาชีพนะครับ ติดตั้งยังไงไม่ให้รั่วไม่ให้ร้าวนะครับ อย่างที่สี่ก็คือเรื่องการรับประกันของตัวบ้านนะครับ อย่างเช่นโครงการลูกค้าที่ซื้อบ้านโครงการนี้เขารับประกันโครงสร้างไปเลยห้าปีครับ ซึ่งทางโครงการ The Garden Villa เนี่ยเขาทำ Precast มาหลายร้อยหลังแล้วแหละเขาก็อยากจะให้บ้านเนี่ย สามารถลบจุดบอดของ Precast ธรรมดาได้เรื่องการระบายความร้อนนะครับ เช่นที่นี่เนี่ยเขาก็จะออกแบบให้ประตูหน้าต่างมีขนาดใหญ่ เวลาเปิดมาเนี่ยมันจะสามารถ flow ระบายอากาศได้ดีกว่านะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องการทุบการต่อเติมนะครับเขาก็จะศึกษาพฤติกรรมของลูกบ้านเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่เขาจะทุบต่อเติมที่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต่อเติมครัวด้านหลัง เขาก็จะออกแบบตัว ด้านหลังเนี่ยผนังฝั่งด้านหลังให้เป็นกระจกทั้งหมดเลยนะครับ ใครไม่ต่อเติมเนี่ยก็จะได้ช่องแสงเยอะ ส่วนใครที่ต่อเติมเนี่ยครับคุณก็สามารถทำช่องตรงนี้เนี่ยไปเป็นครัวไทยนะครับ ต่อเติมเป็นครัวไทยได้เลย ก็เป็นบ้านแบบไฮบริดเป็นทั้ง precast ด้วยและสามารถต่อเติมได้ด้วยครับ โดยสรุปโดยรวมของบ้านโครงการ The Garden Villa North Park โคกสูงนะครับ ผมให้คำจำกัดความว่าเป็นหมู่บ้าน Worry Free หรือว่าหมู่บ้านที่คุณซื้อแล้วสบายใจหายห่วงไปได้เลย อย่างแรกเลยก็คือเรื่องคุณภาพของตัวบ้านนะครับ หลังคาเขาใช้ของ เอส ซี จี นะครับ เป็นโครงหลังคาสำเร็จรูปรับประกัน สิบ ปีนะครับ อย่างที่สองก็คือเป็นบ้าน Precast นะครับ รับประกัน ห้า ปีเลยนะครับ ข้อดีทั้งหมดที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนเริ่มแล้วนะครับต่อมาก็คือเรื่องราคานะครับ ราคาเนี่ย ปกติบ้าน Precast นะครับจะราคาสูงกว่าบ้านที่ใช้อิฐมวลเบา หรือว่าอิฐแดงเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าบ้านหลังนี้ก็จะแพงกว่าโครงการโดยรอบประมาณแสนถึงแสนห้าเท่านั้นเองนะ แต่ด้วยโปรโมชั่นนะครับ บ้านหลังนี้เริ่มต้นที่ราคา สามล้านสองแสนสามหมื่น บาทนะครับ แต่เขามีโปรโมชั่นลด สามแสน นะ ลด สามแสน นะครับ และยังไม่พอนะครับ แถมวอลเปเปอร์ทั้งหลัง แถมม่านทั้งหลัง แถมมุ้งลวด แถมเหล็กดัด และไม่เท่านั้นนะครับ มีแถมแอร์ให้อีกสามเครื่องด้วย โดยรวมแล้วจริงๆเนี่ย ราคาอาจจะพอๆกันหรือถูกกว่าบ้านที่ใช้อิฐมวลเบาโดยทั่วไปอีกครับสุดท้ายนะครับ worry free ที่สาม หรือว่าอยู่แล้วสบายใจหายห่วงที่สาม ก็คือเรื่องทำเลนะครับ บางคนสงสัยว่าทำไมจะต้องมาไกลถึงโคกสูง จริงๆแล้วโคกสูงที่ทำเลที่โครงการอยู่นะ ห่างจากแยกจอหอเนี่ยแค่ประมาณ สี่ กิโลเท่านั้นเองนะ เดินทาง สามถึงสี่ นาทีถึงแยกจอขนส่งจอหอแล้วนะครับ ไปเซ็นทรัลโคราชเนี่ยแค่ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็ใกล้กับตัวโลตัสจอหอเนี่ยแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ในละแวก หนึ่ง กิโลเนี่ยมีทั้งตลาดโคกสูง มีทั้งเซเว่นอีเลฟเว่น มีบิ๊กซี มีวิสโก้เนี่ยมีหมดเลยนะครับ ดังนั้นเดินทางสะดวกมาก แล้วก็มันสามารถ ขึ้นทางวงแหวนไปมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ได้เลย จากนี้เนี่ยไปวงแหวนแค่ หนึ่ง กิโลเท่านั้นเองถือว่าเป็นทำเลที่ดีมาก โครงการแถวนี้ก็เลยขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แต่บริเวณนี้เนี่ยมีแค่ไม่กี่โครงการที่ใช้ คอนกรีตผนังคอนกรีตของ เอส ซี จี นะครับอ่ะสุดท้ายเลยนะครับ ใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมโครงการนี้นะครับ The Garden Villa North Park นะครับ แล้วบ้านแบบบ้านไทยนี้เป็นบ้าน สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่ตกแต่งดีแบบนี้นะครับ ก็ผมจะทิ้ง contact ของทางโครงการไว้ให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทั้งไลน์นะครับ หรือเบอร์โทรเนี่ยคุณสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ตลอดเวลาเลยนะครับ